Make it happen for a better world.
ทำวันนี้เพื่อสังคมที่ดีในวันข้างหน้า ส่งเสริมสังคมดีมีอารยสถาปัตย์โดยปตท.พลังที่ยั่งยืนเพื่อไทยเที่ยวหัวใจใหม่เมืองไทยยั่งยืนการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ร่วมสนับสนุนโดยบริษัทกรังปรีอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัดสบายใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราสามห่วง
Amazing Grace.
กฤษนะทัวร์ยกล้อสัปดาห์นี้ยกล้อทัวร์กรุงวอชิงตัน ดีซีเมืองหลวงของมหาอำนาจพญาอินทรีสหรัฐอเมริกา เมืองศูนย์ราชการของมหาอำนาจสหรัฐอเมริกา เมืองหลวงที่มีสัญลักษณ์เป็นอนุสาวรีย์แท่งดินสอวอชิงตันมอนิเมนต์ เมืองมหาอำนาจแห่งพิพิธภัณฑ์และหอศิลป์โลก คุณผู้ชมครับประเทศไทยกับสหรัฐอเมริกาได้ผูกมิตรกันมาเก่าแก่ยาวนานเกือบหนึ่งร้อยแปดสิบปีครบปีหน้านี่นะครับและเมืองไทยก็ถือเป็นมิตรประเทศที่เก่าแก่ที่สุดของสหรัฐในทวีปเอเชียนะครับ ส่วนเมืองหลวงของทั้งสองประเทศคือกรุงเทพกับกรุงวอชิงตัน ดีซีก็ได้มีการลงนามความสัมพันธ์อันดีต่อกันมายาวนานตั้งแต่ปีพศ สองพันห้าร้อยห้า ถึงวันนี้ห้าสิบปีเต็มแล้วครับด้วยเหตุนี้ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธุ์ บริพัตร จึงได้นำคณะเดินทางไปเยือนกรุงวอชิงตัน ดีซีอีกครั้งเพื่อไปพบปะเยี่ยมเยือนนายกเทศมนตรีกรุงวอชิงตัน ดีซีนายวินเซนต์ซีเคลและได้ร่วมลงนามสืบสานความสัมพันธ์ครบรอบห้าสิบปีแห่งมิตรภาพกรุงเทพและกรุงวอชิงตัน ดีซีครับ
ก็วันนี้ดีใจนะครับที่ได้มาลงนามความตกลงที่จะยืนยัน ความสัมพันธ์เมืองพี่เมืองน้องกับ กรุงวอชิงตัน ดีซีนะครับ คงไม่มี อย่างนี้อีกแล้วนะครับ กรุงเทพเป็นเมืองพี่เมืองน้องเมืองแรกของ กรุงวอชิงตัน ดีซี แล้วก็กรุงวอชิงตัน ดีซีก็เป็นเมืองพี่เมืองน้องเมืองแรกของกรุงเทพมหานครนะครับ คาดว่าจะส่งผล ในอนาคตอันใกล้แน่ๆนะครับเราคงทำได้หลายอย่างด้วยกันนะครับแต่ว่าผมคิดว่าการศึกษานั้นเป็นเป็น ทาง วิธีที่จะเดินหน้าในเรื่องนี้ได้ได้อย่างดีทั้งในรูปแบบของการแลกเปลี่ยนนักศึกษาและการแลกเปลี่ยนเยาวชนนะครับ
และในการเดินทางไปเยือนกรุงวอชิงตัน ดีซีครั้งนี้ท่านผู้ว่าสุขุมพันธ์ก็ยังได้ไปเยี่ยมชมการสร้างคนสร้างชาติของสหรัฐมหาอำนาจที่มหาวิทยาลัยสองแห่ง นั่นก็คือที่มหาวิทยาลัยจอร์จทาวน์แม่สมัยหนุ่มๆคุณชายสุขุมพันธ์ก็เคยมาเรียนปริญญาโทด้านรัฐศาสตร์การทูตอยู่ที่นี่แหละครับ
Sam. He'll lead us on to glory, ho, he'll lead us on to glory, ho, to save the stripes and stars. For I once in a regimentals, me mind it did bewilder, I bid goodbye to Biddy
ส่วนอีกแห่งคือที่มหาวิทยาลัย The District of Columbia ซึ่งก็มีโครงการร่วมมือทางด้านการศึกษากับกรุงเทพมหานครของเราด้วยครับ
Old McClellan Porter lead us for to fight for Uncle Sam. He'll lead us on to glory, ho, he'll lead us on to glory, ho, to save the stripes and stars.
สวัสดีครับท่านผู้ว่าครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีท่านครับสวัสดีครับอ๋อนี่ก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมดีๆนะในโครงการบ้านพี่เมืองน้องครับผู้ว่าครับ
ครับใช่ครับ
อันนี้สำคัญไงโครงการนี้ครับผู้ว่าครับ
เรามีโครงการที่เรียกว่าเยาวชนเมืองพี่เมืองน้องนะครับปีละครั้งแล้วก็เยาวชนของเมืองพี่เมืองน้องของกรุงเทพเนี่ยจะส่ง อาจารย์หรือนักศึกษาเข้าร่วมโครงการนี้นะครับ
ให้เขาพูดถึงโครงการหน่อยครับผู้ว่าครับที่เขาไปเมืองไทยมาเมื่อ
พูดภาษาไทยไม่ค่อยถนัด
ภาษาอังกฤษก็ได้ครับผู้ว่า
ภาษา Can you uh, say something about the the program uh, that you went on?
While we were there for a duration of eight to ten days, we studied Thai culture, Thai traditions, Thai customs. We eat Thai food. They have actually conducted original research at some of the King, His Majesty's Royal Thai Initiative projects, and it has been a wonderful experience over the last several years.
Yeah, how do you feel in Bangkok?
I feel I, I love Bangkok, and the the, fo- the folks in Bangkok were extremely nice and warm, and we learned so much about Thai people, Thai culture, Thai history. Um, I can't wait to go back.
โอ้แม่รู้สึกว่าจะชอบเมืองไทยหมดเลยนะผู้ว่าฮะเพราะกรุงเทพมหานคร
ครับ ครับที่ไปไปเมืองไทยเนี่ยนะครับเขาเอ่อเขาไม่เคยยิ้มมากเท่านั้นในชีวิตนะครับแล้วก็เอ่อบอกดีใจมากเพราะว่าเหมือนกับว่าบริบทของสังคมไทยเนี่ย ดึงสิ่งที่ดีๆในตัวเขาออกมา ให้ให้เป็นที่ประจักษ์นะครับซึ่งซึ่งผมคิดว่าอันนี้ก็ เราต้องต้องน่าจะรู้สึกภาคภูมิใจได้ครับ
And once again.
นั่นแหละครับอีกหนึ่งโครงการสานสัมพันธ์ระหว่างกรุงเทพกับกรุงวอชิงตัน ดีซีครับ ช่วงหน้าไปดูชีวิตคนไทยในเมืองหลวงประเทศมหาอำนาจสหรัฐอเมริกากันบ้างครับ
Lead us on to glory, ho, he'll lead us on to glory, ho, to save the stripes and stars.